สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา จัดโครงการพัฒนาองค์ความรู้ให้บุคลากร เมื่อวันอังคารที่ 19 สิงหาคม 2557 สำนักพัฒนาทรัพยากรบุคคล ร่วมกับคณะกรรมการจัดการความรู้ของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา จัดโครงการพัฒนาองค์ความรู้กิจกรรมที่ 1 กิจกรรมเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับทีมงานจัดการความรู้ KM Team โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ คณะกรรมการจัดการความรู้ และคณะอนุกรรมการจัดการความรู้ของสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ซึ่งกิจกรรมของโครงการได้แก่การศึกษาดูงานณบริษัทปตท.จำกัดมหาชน พร้อมรับฟังการบรรยายเรื่อง การบริหารจัดการและรูปแบบการจัดการความรู้ และในช่วงบ่ายได้ศึกษาดูงานณบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน พร้อมรับฟังการบรรยายเรื่อง การบริหารจัดการองค์ความรู้ วัตถุประสงค์ในการจัดโครงการครั้งนี้ เพื่อให้บุคลากรสามารถนำองค์ความรู้มารวบรวมและจัดเก็บไว้อย่างเป็นระบบ แล้วนำมาใช้ในการปฏิบัติงาน และพัฒนาศักยภาพของตนเองให้มีประสิทธิภาพ ซึ่งจะทำให้เกิดการขับเคลื่อนองค์กรไปสู่ผลสำเร็จ